ไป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 
แล้วเราไม่ช่วยกันเก็บจานก่อนเหรอวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้นุชจัดการเดี๋ยวจัดการให้พี่หน่อยนะเฮ้ยไปดิไปห้องนู้นไป ฝากไว้นะ
พี่เก็บซ่อมให้นิดนึงนะ
ไปไม่ต้องไปเลย
วันที่หนูต้องการพี่มากที่สุด พี่กลับเลือกเพื่อน ไม่เลือกนุช พอแล้วค่ะ นุชไม่ขอทน พี่เลือกเพื่อนพี่ไปเถอะนะ
ไอเนสช่วยพากูไปหาหมอด้วยดิตอนนี้กูปวดไส้ติ่งเหมือนจะแตกเลยว่ะโอ้ย
เฮ้ยอะไรวะกูกำลังสนุกเลยมึงก็ให้เมียมึงพาไปก่อนดิแค่นี้เว้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลนุชวันนี้วันครบรอบแต่งงานแกนี่มีอะไรพิเศษหรือเปล่านะ
ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอก ก็แค่ฉลองกันเล็กๆที่บ้านนี่แหละสองคน ฉันก็เตรียมอาหารกันตั้งแต่เช้าแล้วอะ
โหนี่ขนาดไม่พิเศษนะเนี่ยยังเตรียมอาหารเข้าครัวตั้งแต่เช้าถ้าพิเศษนี่ไม่เตรียมถึงเดือนเลยเหรอ
แหม เฮ้ย แค่นี้ก่อนนะพี่พอตเตอร์มาแล้วอะ
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
นุชให้พี่ซื้อน้ำหอมมาทำไมอ่ะ
ถ้านุชไม่สั่งให้พี่ซื้อพี่ก็คงไม่ซื้อให้นุชหรอก นุชอยากได้ของขวัญในวันพิเศษบ้างอะ
วันพิเศษอะไรอ่ะ
นี่พี่พอตเตอร์ วันนี้เป็นวันอะไรพี่คิดดีๆสิ
วันอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวบอลโทรมาแป๊บนึงนะ เออฮัลโหล
เออพอตเตอร์ไอ้แจงมันนัดไปดื่มกันน่ะไม่รู้นึกอะไรอยู่ดีก็นัดกันทันหันแกไปปะ
เออว่ะยี่วันนี้วันเกิดแจงนี่หว่าเออลืมไปเลยอ่ะทำไงดีวะ
เอา เราจะหาของขวัญทันได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเรื่องนั้นเดี๋ยวกูจัดการเองเอ้ยเดี๋ยวต้องหานะเว้ย
เออรีบมาเลยร้านเดิมด่วน
เออเจอกันพวกเดี๋ยวอย่าลืมชวนไอ้เนสกับไอ้ตูนด้วยนะ ให้มันมาด้วย
ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้
เออโอเค เออนุชพี่ขอยืมน้ำหอมก่อนดิเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่ เดี๋ยวพี่จะไป ปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวน่าจะกลับดึกหน่อยนะนุชก็กินข้าวคนเดียวไปเลย โอเคนะ
แต่วันนี้ เตรียมกับข้าวไว้ตั้งหลายอย่างเลยนะคะ
ก็ถ้ากินไม่หมดอ่ะก็เก็บไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ไปละ
แล้วเผากันหมดแล้วด้วย แต่ละอย่าง
เป็นไงบ้าง
เขินแบบมีพิรุธอ่ะ
ใช่แล้วแบบ
ตุนเมื่อคืนไปไหนมา
เออไปไหนมา
กินปลา
ไม่
ตกลงเมื่อคืนปีนเสาหรือเปล่า
บ้า
ขึ้นโต๊ะหรือเปล่า ขึ้นโต๊ะหรือเปล่า
ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นเลย
ไม่ได้ปีนเสา
แต่ว่าแบบมันตุนมันกลับก่อนเรานะเว้ย
ทำไมอ่ะ
มันกลับก่อนมันไปกับใครก็ไม่รู้อ่ะ
เมื่อนอนอะไรวันเกิดเพื่อน
เรียกแกเปิดจ๋าฮะ ไม่เชื่อหรอกแกหน้าเหมือนกับโต๊ะข้างๆอยู่เหรอแก หนูทำไมมานั่งกินด้วยกันนะเห็นเดินเสิร์ฟหลายรอบแล้วเนี่ยไม่เหนื่อยแย่เหรอเนี่ยฮะมานั่งกินด้วยกันมา
เฮ้ยอย่าดีวะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เมาไม่สนุกอ่ะ เราเล่นเราเล่นไปเอาผลไม้ที่ไหนนะ
ได้ค่ะ
ไข่อร่อยมากโน้ต
ไข่อร่อยมาก
เอาหมูมาเติม
น้ำหกอ่ะนุช เช็ดโต๊ะอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้นุชจัดการ
โน้ตหมูก็หมดแล้วโน้ต ขอหมูด้วยนะหมูอร่อยมากโน้ต
โน้ตเดี๋ยวเอาทิชชู่ไปด้วยนะ
โน้ตเดี๋ยวฝากเติมน้ำหน่อย
นะขอบคุณนะนุช
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวฝากเติมน้ำให้หน่อยนะ
แก โน้ตน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
แก้วเราด้วยเติมน้ำ
นุชหมูหมดนุช เติมหมูก่อน
ขอข้าวด้วยนะนุชอร่อยมาก
เติมน้ำใครเติมน้ำบ้าง
เติมน้ำครับเติมน้ำเติมน้ำจ้า
แล้วเดี๋ยวเอาแก้วใหม่ให้เพื่อนพี่นะ
ได้
ขอน้ำเพิ่มแก้วนึงค่ะ
อร่อยมากเลยนุช
อุ้ยอร่อยมาก
เอาหมูขอหมูอีก
ขอสามชั้นด้วย
ขอหมูอีก
โอ้สามชั้นแล้วอ่ะ
นุชเช็ดด้วยนุชเดี๋ยวนุชเช็ดด้วยนะ
เอาผ้าเช็ดหน่อยสิไม่เดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยวให้นุชจัดการไม่ต้องทำไม่เป็นไร
คุณแขนเปื่อยมาแล้ว แขนวาง
แขนตุ้มเปื่อยหมดแล้ว
เช็ดก่อน
นุชมาเช็ดก่อนได้ไหมแขนไอ้ตุ้มมันเปื่อยแล้วเนี่ย ขอบคุณมากขอบคุณมากแขนเปื่อย
เออนุชเดี๋ยวฝากเติมข้าวให้เราหน่อยได้ปะ
ได้แป๊บนึงนะ
ดูมันจับช้อน จับช้อน
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเมื่อคืนก็ปีนเสาคู่กันอยู่นะ
ก็ปีนกันทั้งหมดนี่แหละ
เสาห้าก็เลย เสาห้า
อร่อยปะอร่อยไหม ชอบไหนชอบไหน
ฉันก็หมดจ้า
ชอบไหมก็น่าจะชอบนะโอ้โหหมดเกลี้ยงเลยวะ
เอาไว้วันหลังเดี๋ยวมากินใหม่
ได้เดี๋ยวจัดให้เลย
แต่ว่าพรุ่งนี้ จะไปไหนกันบ้าง
เนี่ยจะไม่ไปอีกแล้ว
เอ้านุช
กลับแล้ว
นุชกินข้าวยังเนี่ย
ยังเลยอ่ะ
เออ พี่กินข้าวเสร็จแล้วนะเดี๋ยวนุชเอาไปกินต่อได้เลยไม่มีใครกินแล้ว เฮ้ยเล่นไพ่ป่ะใครเล่นไพ่บ้างได้ไหมได้ไหมเอาป่ะเอาป่ะไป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 
แล้วเราไม่ช่วยเก็บจานก่อนเหรอวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้นุชจัดการเดี๋ยวจัดการให้พี่หน่อยนะเฮ้ยไปดิไปดิไปห้องนู้นไป ฝากไว้นะ
พี่เก็บซ่อมให้นิดนึงนะ
ไปไม่ต้องไปเลย
ตังค์หมดแล้วไปบ้านแล้ว
เฮ้ยเจอกัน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  เฮ้ยอาบน้ำนี่ก็เที่ยวต่อได้นะเว้ยเดี๋ยวกูมีชุด โหเออเจอกันกันไปปาร์ตี้ใหม่
นี่พี่พอตเตอร์ พี่อย่าพาเพื่อนมาเล่นที่บ้านบ่อยได้ไหมอะนุชเหนื่อยเก็บล้างนะ นี่พี่เล่นพาเพื่อนมาทุกศุกร์เลยอะ
อะไรอ่ะนุชนุชก็รู้ว่าพี่เป็นคนเพื่อนเยอะอ่ะแล้วนี่พาเพื่อนมาสังสรรค์ที่บ้านเนี่ยไม่ออกไปข้างนอกก็ดีแค่ไหนแล้ว
แล้วไปบ้านคนอื่นไม่ได้เหรอ เพื่อนพี่ก็มีต้องเยอะแยะ
โอ้ยบอลกับไอเนสมันอยู่คอนโดมันไม่สะดวกหรอกส่วนไอ้แจงเนี่ยแม่มันก็ไม่ให้เข้าบ้านดุจะตาย ส่วนไอ้ตูนเนี่ยบ้านมันใหญ่ก็จริงแต่มันมีคนช่วยเก็บล้างไง
แล้วบ้านนี้มีคนช่วยเก็บล้างเหรอ
ก็นุชไงอย่าบอกนะว่านุชเนี่ยไม่เต็มใจทำให้พี่
นุชเต็มใจทำให้พี่พอตเตอร์อยู่แล้วอะแต่นี่เพื่อนพี่ตั้งหลายคน นุชก็เหนื่อยนะ
นุชไม่มีเพื่อนอ่ะนุชไม่เข้าใจหรอกเพื่อนเพื่อนกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทพี่เวลามีปัญหาก็คอยช่วยเหลือกันตลอด แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเพื่อนแท้ อย่างนุชเนี่ย ไม่มีเพื่อนอ่ะ เวลาเดือดร้อนอะไรอ่ะมันก็ไม่มีใครช่วยนุชหรอกเข้าใจปะ
เพื่อนแท้เหรอ เพื่อนแท้อะไรวะ กินแล้วไม่ช่วยกันเก็บล้าง โคตรเห็นแก่ตัวเลยแต่ละคน
นุช อย่ามาว่าเพื่อนพี่แบบนี้นะ ได้งั้นทีหลังพี่ไม่พาเพื่อนไปปาร์ตี้ที่บ้านแล้วพอใจยังอ่ะ
ฮัลโหลพี่พอตเตอร์ อยู่ไหนอะนี่มันดึกแล้วนะ ทำไมยังไม่กลับบ้านอะ
พี่ปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนอ่ะนุชนอนไปก่อนเลย
พี่พอตเตอร์รีบกลับมาได้ไหมอะคือนุชปวดหัวอะเป็นไข้ ปวดมากๆเลยอะตอนเนี้ย
ไม่ได้หรอกนุชพี่เพิ่งมาปาร์ตี้เองก็นุชไม่อยากให้พาเพื่อนไปที่บ้านนี่ก็เลยออกมาสังสรรค์ข้างนอกอ่ะแล้วจะอะไรอีก
แต่ตอนนี้นุชมีไข้สูงอะอยากให้พี่พาไปโรงพยาบาล พานุชไปหน่อยได้ไหมอะคือนุชไปเองไม่ไหวอะ
นุชหายากินไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวไข้ก็ลดเดี๋ยวพี่ปาร์ตี้เสร็จแล้วพี่รีบกลับแค่นี้นะ
ฮัลโหลแม่ แม่พาหนูไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมคะ ค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ
ท้องว่ะ ไงดีวะใครโทรมาวะ ปอน
เฮ้ยฮัลโหลเพื่อน วันนี้มาปาร์ตี้ด้วยกันเหรอวะทุกคนรอแกอยู่นะเว้ย
ไม่ไหวว่ะปวดท้องมาหลายอาทิตย์แล้วอ่ะอาทิตย์นี้ขอพักสักวันนะ
เออเออ
มาดีกว่า ฮัลโหลนุช
ฮัลโหล
เมื่อไหร่หนูจะกลับมา นุชไปบ้านแม่ตั้งเดือนหนึ่งแล้วนะ
นุชบอกแล้วไงว่านุชจะไม่กลับไปอีก
เมื่อไหร่จะหายโกรธพี่สักทีอะ แค่ไม่พาไปโรงพยาบาลแค่นี้อะนะ
พี่มองว่ามันเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับนุชมันเป็นเรื่องใหญ่ มันแสดงให้เห็นว่าพี่ไม่ได้รักนุชเลย พี่รักเพื่อนพี่มากกว่านุชอีก
ทำไมนุชพูดแบบนี้อะ ยังไงพี่ก็รักนุชมากกว่าเพื่อนอยู่แล้วอะ
แต่การกระทำมันไม่ใช่อ่ะ พี่ไม่เคยเป็นห่วงหรือสนใจนุชเลยอ่ะ แม้แต่วันแต่งงานของเราอ่ะ พี่ยังจำไม่ได้ แต่พี่จำวันเกิดของเพื่อนได้ พี่พาเพื่อนมาปาร์ตี้ โดยให้นุชเป็นคนรับใช้ของเพื่อนๆพี่ทุกคนน่ะ แล้วที่สำคัญ ในวันที่นุชป่วย วันที่นุชต้องการพี่มากที่สุด พี่กลับเลือกเพื่อน ไม่เลือกนุช พอแล้วค่ะ นุชไม่ขอทน พี่เลือกเพื่อนพี่ไปเถอะนะ ส่วนนุชจะอยู่บ้านแม่ต่อไป
พี่ไปแล้วนุชพี่ขอโทษนุชนุชนุชโหย โอ้ยปวดท้อง โอ้ย บอล โอ้ย ไอ้บอลฮัลโหล เหมือนกูไส้ติ่งจะแตกเลยว่ะช่วยกูพากูไปโรงพยาบาลหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะปาร์ตี้เพิ่งเริ่มเองมึงหายาแก้ปวดกินก่อนได้ปะ
เฮ้ยไอ้บอล ไอเนท ไอเนทช่วยพากูไปหาหมอด้วยดิตอนนี้กูปวดไส้ติ่งเหมือนจะแตกเลยว่ะโอ้ย
เฮ้ยอะไรวะกูกำลังสนุกเลยมึงก็ให้เมียมึงพาไปก่อนดีแค่นี้เว้ย
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียกูไปอยู่กับแม่ตั้งเดือนหนึ่งแล้วพากูไปโรงพยาบาลหน่อย
เออเดี๋ยวปาร์ตี้เสร็จแล้วจะรีบไปรอก่อนแค่นี้แหละ
ไอเนท ไอเพื่อนระยำ ที่กูเดือดร้อนอะมึงหายหัวเลยนะ โอ้ย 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 โอ้ย
นุชไม่มีเพื่อนอ่ะนุชไม่เข้าใจหรอกเพื่อนๆกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทพี่เวลามีปัญหาก็คอยช่วยเหลือกันตลอด แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเพื่อนแท้ อย่างนุชเนี่ย ไม่มีเพื่อนอ่ะ เวลาเดือดร้อนอะไรอ่ะมันก็ไม่มีใครช่วยนุชหรอกเข้าใจปะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พี่พอตเตอร์ พี่เป็นไรอ่ะทำไมนอนบิดแบบนี้ พี่ใจเย็นนะ
นุช
เป็นไรมากไหมเนี่ยฮะ
นุชกลับมาหาพี่แล้ว พี่ขอโทษนะพี่สำนึกผิดไปแล้ว
ไม่เป็นไรแต่พี่ไหวไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยปวดท้องพี่สำนึกแล้วอ่ะพี่รู้แล้วว่าเพื่อนพี่อะมันเป็นคนยังไง ที่เจ็บขนาดนี้แล้วมันยังไม่สนใจพี่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่
เพื่อนพี่มันเป็นเพื่อนกิน ไม่ใช่เพื่อนแท้ พี่ขอโทษนะนุช
ไม่เป็นไรพี่พอตเตอร์
โอ้ย
ไหวไหมเนี่ยทำไมพี่ถึงปวดท้องแบบนี้อะโทรศัพท์ เดี๋ยวหนูโทรหาโรงพยาบาลให้นะ พี่ใจเย็นก่อนนะพี่พอตเตอร์ทำใจดีไว้นะ ฮัลโหลค่ะโรงพยาบาลใช่ไหมคะพอดีว่ามีคนเจ็บท้องแต่ไม่ เขาบอกว่าเขาปวดมากๆเลยอะค่ะแต่ก็ไม่รู้เป็นไร ซอยประชาชื่นค่ะรีบมารับด่วนเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ทำใจดีด้วยนะ
ขอบคุณมากนะนุช
ไม่เป็นไร อยู่นิ่งๆไว้นะ ไหวใช่ไหมอะ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปของพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา